สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจัวฟานตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่โดเนทสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆด้วย ตอนนี้นะครับช่องของเรามีกลุ่มใน Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อบ้านราชาปีศาจจัวฟาน by Mek enterprise พิมพ์ในช่องค้นหาของ Facebook ได้เลยก็สามารถกดเข้าร่วมกันมาได้นะครับไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลเนื้อหาเพิ่มเติมกันเอาละครับเราไม่เสียเวลากันดีกว่าเนื้อหาหลังจากวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าในทุกๆตอนนั้นมันจะต้องเข้มข้นอย่างไม่ต้องสงสัยใครก็ตามที่รอวันๆว่าจัวฟานกับเจ้าเฉิงมันจะได้รู้ความจริงกันเมื่อไหร่อีกไม่กี่ตอนรู้กันแน่นอนโอเคครับไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายมากมายในแดนศักดิ์สิทธิ์ณปัจจุบัน ตอนนี้นั้นเหล่าจักรพรรดิทั้งแปดที่ยังคงเหลือและมีชีวิตอยู่นั้นเขาได้รับรู้ได้ถึงความอันตรายและการเป็นภัยคุกคามของจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงแล้วคนทั้งห้าที่เหลืออยู่จึงไม่รอช้ารีบรวมตัวประชุมและปรึกษาหารือกันโดยมีผู้นำอย่างจักรพรรดิภูตผีที่เขานั้นได้เห็นความบ้าคลั่งและพลังอันเหนือล้นของเจ้าเฉิงด้วยตาของตัวเองและเขานั้นแทบที่จะเอาชีวิตไม่รอด ตอนนี้นะครับเปิดเหตุการณ์มาที่ท้องฟ้าที่มนมองพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลายร่างที่ชุดร่างที่สวมชุดคลุมสีดำก็เดินไปข้างหน้าตามกลางป่าเขาที่เต็มไปด้วยความดิบชื้นไม่นานในที่สุดเขาคนนี้ก็ได้เดินมาถึงยังศาลาหลังหนึ่งและกวาดสายตามองไปรอบๆจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าเอ๊ะทำไมทำไมพวกเขายังไม่มาอีกงั้นเหรอ ในเวลานี้นะครับจู่ๆก็ได้มีเสียงหัวเราะอันดังก้องดังกึกก้องไปทั่วท้องนภาและก็ได้มีชายคนหนึ่งพูดขึ้นในทันใดว่าฮ่าฮ่าพ่อบ้านจั่ว พวกเรามาแล้วรอแค่ให้ท่านมาถึง หลังจากนั้นนะครับร่างห้าร่างก็ได้ปรากฏซึ่งพวกเขานั้นก็คือเหล่าจักรพรรดิทั้งห้าที่ ยังคงเหลือและมีชีวิตอยู่นั่นเอง เมื่อเห็นสิ่งนี้นะครับชายในชุดคลุมสีดำก็ยิ้มและค่อยๆพยายามที่จะ ถอดหมวกคลุมศีรษะของตัวเองออกเผยเห็นรอยยิ้มที่ชั่วร้ายซึ่งเขาคือจัวฟานอย่างไม่ต้องสงสัยเฮ้หาได้ยากยิ่งนะที่ แปดจักรพรรดิถึงห้าคนนั้นได้เรียกข้ามาเชิญข้ามาเพื่อที่จะ ทำลับๆล่อๆแบบนี้มันหมายความว่ายังไงข้าเป็นปลื้ม จักรพรรดิแห่งดาบนะครับไม่รอช้าเขาพูดขึ้นในทันทีว่า พ่อบ้านจั่วยินดีต้อนรับเป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆที่ท่านนั้นได้มาคนเดียวตามที่เราได้ตกลงกันไว้ได้โปรดเชิญนั่งลง เขานะครับจักรพรรดิแห่งดาบนั้นแสดงท่าทีเชื้อเชิญและเป็นผู้นำในการนั่งลงบนโต๊ะหินอ่อนที่อยู่เบื้องหน้าฝูงชนที่เหลือที่เห็นเส้นนั้นก็ไม่รอช้านะครับก็ได้ลุกก็ได้นั่งลงเช่นเดียวกันจั่วฟานของเรานั้นสะบัดคราบน้ำบนเสื้อคลุมของตัวเองและก็ได้นั่งลงเชกเช่นเดียวกันมองไปที่พวกเขาและพูดด้วยรอยยิ้มในทันใดว่าเฮ้ทำไมพวกท่านถึงขอให้ข้ามาที่นี่แถมยังให้ข้านั้นปิดมันเป็นความลับจากทุกคนด้วยล่ะแม้แต่จักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงข้าก็พูดไม่ได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับ จักรพรรดิแห่งดาบจึงไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้นี่นี่เจ้าไม่ได้บอกเขาจริงๆงั้นเหรอจั่วฟานพยักหน้านะครับและตอบสวนกลับมาในทันทีว่าแน่นอน เมื่อเห็นใบหน้าที่ประมาของจักรพรรดิดาบนะครับจั่วฟานนั้นรู้ดีว่าเขาต้องการที่จะทำอะไรจั่วฟานจึงตอบกลับไปอย่างชัดเจนด้วยรอยยิ้ม ข้านั้นเป็นคนที่จัดการทุกอย่างให้กับจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงข้าดูแลภูเขาเทียนโม่หากข้านั้นรบกวนและแจ้งเขาด้วยเหตุผลที่เล็กน้อยเช่นนี้แล้วข้าจั่วฟานจะมีคุณสมบัติ และมีประโยชน์อะไรกับการที่เป็นพ่อบ้านที่คอยจัดการทุกสิ่งอย่างมันก็ เป็นไปตามธรรมชาติโอ้โอ้ใช่ใช่ใช่พ่อบ้านจั่วเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆท่านนั้น มีอุดมคติและมีความเฉลียวฉลาดท่านนั้นไม่ต้องรบกวนเขาทุกเรื่องฮ่าฮ่าฮ่าด้วยรอยยิ้มนะครับจักรพรรดิดาบนั้นรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากเขาพยักหน้าด้วยความพึงพอใจเมื่อเห็นเช่นนี้จัวฟานก็คิดครุ่นคิดเล็กน้อยจากนั้นยิ้มอย่างใจเย็นตรงเข้าที่ประเด็นนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะ ตอนนี้พวกท่านยังไม่ได้ตอบคำถามของข้าจัวฟานเลยท่านนั้นได้แอบเชิญข้ามาที่นี่เจตนาและสิ่งที่พวกท่านต้องการคืออะไร ข้าบอกไว้ก่อนเลยนะข้านั้นเป็นแค่พ่อบ้าน หากท่านนั้น มีประชุมอะไรที่ใหญ่หลวงเกินไปข้าเกรงว่าควรที่จะ ถามหรือให้คนที่ตัดสินนั้นเป็นนายของข้าอย่างจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงท่านนั้นต้องคุยกับพวกท่านนั้นต้องคุยกับเขา จักรพรรดิดาบเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็รีบกระแอมเลยนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่า <coughs> ไม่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 เรานั้นไม่ได้ตามหาเขาเจ้าเฉิงเรานั้นอยากจะคุยกับเจ้าพ่อบ้านจัวฟานตั้งหากล่ะจักรพรรดิดาบไม่รอช้านะครับพูดต่อในทันทีว่า เอาล่ะพ่อบ้านจั่วก่อนที่เรานั้นจะเปิดการสนทนาอย่างเป็นทางการข้านั้นมีบางสิ่งบางอย่างที่สงสัยและอยากจะถามเมื่อเร็วๆนี้มีอะไรผิดปกติเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงหรือไม่เฮ้สิ่งที่ผิดปกติ อดไม่ได้ที่จะงุนงงนะครับจัวฟานของเราก็ได้ตอบสวนมาในทันทีว่าอืม ก็ไม่นะเรานั้นเพิ่งชนะสงครามมันนั้นต้องมีอะไรผิดปกติงั้นเหรอจัวฟานของเรานะครับเลิกคิ้วจากนั้นก็ได้พูดด้วยเสียงเยาะเย้ยใบหน้าของจักรพรรดิภูตผีที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยก็อดไม่ได้จะเต็มไปด้วยความขมขื่นเขานั้นสำลักและพูดไม่ออกในทันที หลังจากยิ้มนะครับจักรพรรดิดาบก็ได้โบกมือและพูดขึ้นในทันทีว่าไม่เอาน่าพ่อบ้านจั่วท่านนั้นเป็นคนฉลาดท่านควรที่จะเข้าใจในสิ่งที่ข้าพูด ข้านั้นไม่ได้บอกให้เจ้าบอกความลับหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับจักรพรรดิปีศาจทว่าข้านั้นแค่อยากสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของเขา เจ้าจัวฟานเจ้านั้นควรจะรู้ถึงความโหดร้ายและความบ้าคลั่งของเขาดีกว่าใครแน่นอนในสนามรบนั้นมันน่ากลัวเป็นอย่างมากเจ้าเองน่าจะเห็นแล้วว่าชายคนนี้นั้นบ้าคลั่งและถ้าวันหนึ่งบอกได้เลยว่ามันได้แพร่ความบ้าคลั่งนี้มาถึงเจ้าเจ้านั้นไม่หวาดกลัวงั้นเหรอหืม นี่หัวใจของจัวฟานนะครับสั่นสะท้าน ในเวลานี้จัวฟานก็แสดงความสงสัยและพูดขึ้นในทันทีว่าหืม ก็อย่างที่จักรพรรดิดาบพูดนั่นแหละมันก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเลยนะกับจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงนะเฮ้เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ บัดนี้นะครับทุกคนต่างก็รอคำตอบของจัวฟานจัวฟานไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่าดูเหมือนว่าเขานั้นจะมีออร่าแห่งความมืดเขานั้นดูมืดมนมากยิ่งขึ้นหนำซ้ำก่อนหน้านี้เขายังคงซ่อนตัวอยู่ในห้องลับเพื่อฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ทั้งวันทั้งคืนและพยายามที่จะจับตัวเหล่าเชลยศึกหนำซ้ำยังขยายอาณาเขตดินแดนออกไปด้านนอกแม้ว่าจะเกิดการต่อสู้อย่างต่อเนื่องและในฝั่งของศัตรูนั้นอาจจะไม่สามารถต้านทานกองทัพของจักรพรรดิปีศาจได้แต่ องค์จักรพรรดิปีศาจนั้นก็ยังไม่หยุดละเลิกเขานั้น ไล่สังหารและจับตัวประกันมากมายบอกได้เลยว่าหากใครก็ตามที่บังอาจเกลี้ยกล่อมหรือพูดอะไรกับเขา มันนั้นจะโดนจัดการในทันทีกล่าวได้อีกในหนึ่งแล้วว่า ในภูเขาเทียนโม่นั้นบัดนี้คงจะมีข้าเพียงคนเดียวที่สามารถพูดอะไรกับเขาได้ ส่วนคนอื่นคำเตือนทุกอย่างนั้นมันผู้นั้นก็จะถูกประหารชีวิตโดยจักรพรรดิปีศาจเฮ้เขาต้องการนักโทษและเชลยศึกจำนวนมากเพื่ออะไรหรือว่าทักษะที่ชั่วร้ายงั้นเหรอเมื่อมาถึงคำพูดนี้นะครับจักรพรรดิดาบดูตื่นเต้นเป็นอย่างมากน้ำเสียงของเขาร้อนรน จัวฟานนะครับเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็อดไม่ได้ที่จะหยุดนิ่งเขาหยุดพูด เมื่อรู้ได้ถึงความ เมื่อรู้ได้ถึงความจริงใจของเขานะครับจักรพรรดิดาบจึงรีบเปลี่ยนคำถามในทันทีอย่างรวดเร็วพ่อบ้านจัวเขานั้นได้กลายเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่จำเป็นต้องอ้อมค้อมมากมายนะครับจัวฟานของเราเองก็บัดนี้ส่ายหัวด้วยความสับสนและพูดขึ้นในทันทีว่าอย่างไรก็ตามเท่าที่จำได้น่าจะเป็นวันที่ข้านั้นออกมาจากทะเลมืดตอนนั้นข้าสูญเสียพลังงานและสูญเสียพลังด้านจิตวิญญาณอย่างมากข้านั้นไม่ได้กลับไปในภูเขาเทียนโม่ในทันทีจนกว่าข้านั้นจะรักษาครอบครัวรักษาข้าอยู่ที่ตระกูลหลัวและฟื้นฟูก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ หลังจากนั้นข้ากลับไปยังภูเขาเทียนโม่ก็ได้เห็นว่าเขานั้นเป็นแบบที่ว่ามาไปแล้วเฮ้หลังออกจากทะเลมืดงั้นเหรอใช่แล้ว มองดูกันและกันนะครับจักรพรรดิทั้งห้าที่อยู่ที่นี่นั้นก็ได้มีดวงตาที่เปล่งประกายพวกเขานั้นเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วความตื่นเต้นในหัวใจของพวกเขานั้นก็ได้ส่งสะท้อนไปมาเหมือนกับกระจก ดูเหมือนว่าไอ้บ้านั่นเจ้าเฉิงมันจะได้รับสมบัติตอนที่เข้าไปยังทะเลมืดมันคงจะได้รับสมบัติของจักรพรรดิแห่งยมโลกหนึ่งในสิบจักรพรรดิสมัยโบราณแห่งตำนานและที่สำคัญมันนั้นได้เก็บงำปิดบังเรื่องนี้เป็นความลับเพราะต้องการที่จะฝึกมันและนำสมบัตินี้มา นำสมบัตินี้เป็นของตัวเองเพียงคนเดียวเช่นเดียวกันกับจัวยี่ฟานในอดีตการในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา หลังจากเข้าใจสิ่งนี้แล้วนะครับ ทุกคนก็ แสดงจุดประหลังจากถึงสิ่งนี้แล้วนะครับทุกคนก็ได้แสดงจุดประสงค์มากยิ่งขึ้นตอนนี้จุดประสงค์ของคนทั้งห้านั้นชัดเจนแล้ว หลังจากหันไปมองซ้ายมองขวานะครับถึงคราวของยานหวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าตำหนักตันเจียนั้นเขาเกลี้ยกล่อมจัวฟานของเราในทันที พ่อบ้านจัวด้วยอารมณ์แปรปรวนและความโหดร้ายของจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงนั้น เจ้าเจ้าคิดว่าตัวเองทำงานได้ดีภายใต้คำสั่งเขาหรือไม่จัวฟานของเรานะครับก็มีรอยยิ้มและตอบกลับมาในทันทีนะครับก็ไม่เลวหลังจากสิ้นคำพูดนะครับจัวฟานก็ไม่รอช้ากล่าวต่อในทันใดว่าถึงแม้ว่าจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงนั้นจะดุร้ายและน่ากลัวโหดเหี้ยมต่อหน้าผู้อื่นแต่แต่เขานั้นยังคงให้เกียรติข้าเสมอไม่อย่างนั้นบอกได้เลยว่าในหลายๆ ครั้งที่ข้าได้แนะนำหรือเสนอนู่นนี่นั้นข้าคงตายไปนานแล้วมีเพียงข้าเท่านั้นแหละที่ยังมีชีวิตอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าพยักหน้าในทันทีนะครับยานหวงนั้นยิ้มเล็กน้อยและกล่าวชมเชยพ่อบ้านจั่วท่านนั้นช่างยอดเยี่ยมเหลือเกินสติปัญญาของท่านนั้นไม่ต้องกล่าวถึงหาผู้ใดที่จะเทียบได้เช่นนั้นแล้วไม่แปลกหรอกจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงถึงต้องการและชื่นชมยอมรับท่านแต่ว่าอย่างไรก็ตาม เจ้าเคยคิดไหมว่า ตอนนี้นั้นเขาอาจจะสุภาพกับเจ้า แต่ถ้าวันหนึ่งล่ะวันหนึ่งถ้าเจ้าหมดประโยชน์แล้วเขาจะมีทัศนคติและปฏิบัติกับเจ้าอย่างดีเช่นนี้ไปตลอดหรือไม่ จัวฟานของเราเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับก็สวนกลับมาในทันทีข้าเชื่อเสมอว่าข้ามีประโยชน์ข้าจัวฟานจะมีประโยชน์ต่อเขาทุกเมื่อใบหน้านะครับพร้อมกับรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจจัวฟานยิ้มกล่าวตอบกลับมาอย่างไม่แยแสด้วยหัวใจที่เย็นชาบัดนี้พวกเขาทั้งห้าก็ได้มองหน้ากันและกันใบหน้าเต็มไปด้วยความหนักอึ้งจัวฟานผู้นี้นั้นถึงแม้ว่าจะมีพละกำลังต่ำทว่าอย่างไรก็ตามความฉลาดของเขาไม่เป็นสองรองใครนำซ้ำเป็นคนที่ภาคภูมิและยิ่งยโสทนงในศักดิ์ศรีของตัวเอง อย่างไรก็ตามนะครับยานหวงยังคงหัวเราะเยาะกับสิ่งนี้และไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่าข้านั้นชื่นชมสติปัญญาของพ่อบ้านจัวนะแต่ว่า มันนั้นอาจจะเป็นแบบนั้นได้ตลอดงั้นเหรอข้าเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าพัด ทั้งแปดพวกเราผู้ที่เป็นขุมอำนาจหลักนั้นแม้แต่นักบุญ รวมไปถึงคนอื่นๆไม่ว่าใครก็ตามไม่สามารถที่จะมีพรสวรรค์เทียบกับพ่อบ้านจั่วได้ในด้านของการวางแผนแล้วแต่ว่า ท้ายสุดแล้วหลังจากที่เวลาผ่านไป เมื่อใดก็ตามที่ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงเมื่อใดก็ตามที่บุคคลนั้นแข็งแกร่งจนไม่มีใครสามารถทัดเทียมได้ พ่อบ้านจั่วคิดว่าเขานั้นยังจะพึ่งพาภูมิปัญญาของท่านหรือไม่ล่ะหืมท่านหมายความว่ายังไงใบหน้าสันเทานะครับจัวฟานนั้นก็ได้หยุดลงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขานั้นเริ่มหายไป มองหน้ากันและกันนะครับบัดนี้ยานหวงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจเขาจึงทำการร่ายมนต์และ ชักจูงจัวฟานต่อไปพ่อบ้านจัวควรเข้าใจว่าทำไมพวกเรา ที่อยู่ที่นี่นั้น เจ้านั้นน่าจะรู้ดีว่าจักรพรรดิปีศาจถึงแข็งแกร่งมากในตอนนี้และถ้ายังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปเขาจะแข็งแกร่งถึงขนาดที่ไม่มีใครสามารถทัดเทียมได้วันหนึ่งที่เขามาถึงจุดสูงสุด มันนั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะ เตะเจ้าออกจากภูเขาเทียนมู่ท้ายสุดแล้วเจ้าไม่เคยได้ยินเรื่องกระต่ายเจ้าเล่ห์ที่ตายเพราะสุนัขจิ้งจอกที่หาอาหารงั้นเหรอเมื่อมันไม่มีคู่ต่อสู้มันก็จะกัดกินกันเอง พ่อบ้านจั่ว ท่านนั้นถึงตอนที่เขา หาผู้ใดเทียบไม่ได้ท่านนั้นจะมีประโยชน์ดูหรือไม่เช่นนั้นแล้วข้าควรแนะนำว่าพ่อบ้านจั่วควรจะวางแผนระยะยาวเสียดีกว่าแน่นอน ท่านนั้นรู้ดีว่าข้าหมายถึงหมายความว่ายังไง โดยไม่ต้องพูดต่อนะครับจัวฟานนั้นก็ได้รีตาลงและเริ่มรังเร ในเวลานี้นะครับตีเหล็กต้องตีตอนร้อนจักรพรรดิผีกล่าวต่อไม่รอช้าพ่อบ้านจัวด้วยความเฉลียวฉลาดของเจ้านั้นแม้ว่าเจ้านั้นจะไม่ได้อยู่ในบรรดาของเหล่าขั้วอำนาจเจ้าอาจจะไม่ได้ถูกเรียกว่าจักรพรรดิทั้งแปดแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าความความรู้ความสามารถและสติปัญญาของเจ้านั้นไม่ด้อยไปกว่าจักรพรรดิทั้งแปดเลยข้าเชื่อเหลือเกินว่าผู้ใดก็ตามที่จะได้รับพ่อบ้านจั่วไปเป็น คนที่คอยช่วยเหลือนั้น มันไม่ต่างอะไรจากเสือติดปีก กล่าวได้อีกในหนึ่งว่าจักรพรรดิทั้งแปดนั้นเจ้าเองก็เป็นจักรพรรดิอีกคนหนึ่งที่ไม่สวมมงกุฎ ท้ายสุดแล้วหากเจ้านั้นยังคงอยู่ภายใต้ชื่อของจักรพรรดิปีศาจจักรพรรดิปีศาจนั้นน่ากลัวและถ้าวันหนึ่งเขาก้าวลงจากตำแหน่ง และหากไม่มีหรือและหากว่าวันไหนไม่มีเจ้าท้ายสุดแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าครั้งล่าสุดที่ข้านั้นร่วมมือกับจักรพรรดินกอินทรี เรานั้น เรานั้นสามารถทำให้เขาไปต่อได้ท้ายสุดแล้ว เจ้าจะปล่อยให้เป็นเช่นนี้ เจ้าเต็มใจที่จะฝังตัวเองอยู่ใต้คนอื่นทั้งที่ความสามารถของเจ้าเช่นนี้นั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ใดเลย บอกได้เลยว่าสักวันหนึ่งเจ้านั้นจะถูกเล่นงานและถูกทอดทิ้งอย่างโหดเหี้ยม ในท้ายที่สุด หลังจากได้ยินเช่นนี้นะครับจัวฟานของเราก็รู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อยมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้นี่พวกท่านพวกท่านคิดจะทำอะไรกันแน่ ไม่รอช้านะครับทั้งห้ามองหน้ากันและกันเมื่อเห็นว่าจัวฟานนั้นค่อนข้างคอยตามก็ไม่ต้องอ้อมค้อมอีกต่อไปเราหวังว่า พ่อบ้านจัวนั้นจะช่วยเรา วางแผนและร่วมมือกันฆ่าเจ้าเฉิง บัดนี้นะครับจัวฟานเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาก็อดไม่ได้ที่จะแซงทำเป็นตกใจเล็กน้อยในฝั่งของจักรพรรดิคนอื่นๆนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับจัวฟานของเรามันได้ยินคำนี้นะครับมันมีความสุขเป็นอย่างมากจักรพรรดิดาบเห็นว่าจัวฟานของเราไม่ได้ตอบอะไรจึงรีบร้อนรนนะครับและออกตัวทันทีว่า หากเราโจมตีจักรพรรดิปีศาจอย่างกระทันหันเรานั้นจะทำให้เขาต้องตกใจและแน่นอนการแหวกหญ้าให้อูตื่นนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอย่างแน่นอนหากเขารอดไปได้เขาก็จะซ่อนตัวและถึงตอนนั้นมันจะลำบาก เรานั้นจึงอยากที่จะปิดล้อมเขาอย่างลับๆอย่างไรก็ตามภูเขาเทียนโม่นั้นมีทหารและมีเหล่าผู้ที่แข็งแกร่งจำนวนมากภายใต้ดินแดนชื่อของจักรพรรดิปีศาจหากต้องการกระทำอย่างลับๆและให้รัดกุมที่สุดเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีคนในโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวป้องกันที่ทรงพลังมากมายในภูเขาเทียนโม่นี้บอกได้เลยว่าต่อให้เป็นจักรพรรดิทั้งแปดแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์การที่จะแอบเข้าไปยังที่นั่นอย่างเงียบๆมันนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากความฝันมันเป็นแค่ความคิดของคนโง่ พวกเขาเราจักรพรรดิที่อยู่ที่นี่นะครับไม่รอช้าพูดต่อในทันทีว่าตอนนี้นั้นจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงเขาปิดหูปิดตาฝึกวิชาอยู่ในห้องลับและแน่นอนมันทำให้อำนาจทั้งหมดรวมไปถึงคำสั่งภายภายใต้ชื่อของจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงนั้นตกอยู่กับพ่อบ้านจั่วตราบใดก็ตามที่ท่านนั้นเปิดประตูให้เราเข้าไปอย่างสะดวกทุกอย่างนั้นมันก็จะเกิดขึ้นและง่ายดายอย่างที่เราได้กล่าวมาในข้างต้นจั่วฟานพยักหน้าเบาๆนะครับ แล้วก็ไม่รอช้าพูดอย่างตรงไปตรงมาในทันทีแล้วข้าจั่วฟานจะได้รับผลประโยชน์อะไรกันเล่า ไม่รอช้านะครับพวกเขามีความสุขเป็นอย่างมากเมื่อเห็นว่าจั่วฟานนั้นคล้อยตามจึงได้รีบยิงข้อเสนอไปในทันทีว่าใช่แล้วอำนาจตำแหน่งของจักรพรรดิรวมไปถึงการสนับสนุนจากพวกเรา ยานหวงนะครับนางมีความสุขเป็นอย่างมากและได้ยื่นข้อเสนอต่อไปในทันทีว่าถึงตอนนั้น พวกเราจะแนะนำพวกเราจะยกมือให้เจ้านั้นเป็นองค์จักรพรรดิองค์ใหม่แทนที่เจ้าเฉิงและแน่นอนต่อให้เจ้าจั่วฟานเจ้าไม่ได้เป็นจักรพรรดิทั้งแปดคนใหม่ท้ายสุดแล้วการที่เจ้าเฉิงได้ตายลง เจ้าก็จะสามารถควบคุมรวมไปถึงมีอำนาจเด็ดขาดภายใต้ภูเขาเทียนโม่และ ขุมกำลัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายใต้การปกครองอาณัติของจักรพรรดิปีศาจซึ่งมันนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เป็นจักรพรรดิองค์ที่แปดจริงๆยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้นั้นเราทุกคนต่างก็คิดว่าพ่อบ้านจั่วนั้นมีฐานะเสมอกันกับเราเราเป็นสหายกัน และณและณวันเวลาหนึ่งในอนาคต พวกเราจะสนับสนุนพวกท่าน ท่านนั้นก็ จัดการดูแลอาณาเขตของเจ้าเฉิงจากภายในส่วนเรานั้นก็สนับสนุนจากภายนอกไม่ต้องกังวลจะไม่มีใครสามารถทำอะไรเจ้าจั่วฟานได้อย่างไม่ต้องสงสัยทุกอย่างนั้นเจ้าจะได้ไปครอบครองเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับจั่วฟานจึงสวนกลับมาทันทีว่าเฮ้แล้วข้านั้นจะเชื่อสิ่งที่พวกท่านพูดได้อย่างไรกันเล่าไม่รอช้านะครับคนทั้งห้าจ้องมองหน้ากันและกันจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า แน่นอนพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นั้นขอสาบานด้วยหัวใจ แห่งเต๋ายิ่งไปกว่านั้นเงื่อนไขนี้นั้นเราได้เสนอต่อ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้เสนอต่อเมธีจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ด้วยการสาบาน จากหัวใจแห่งเต๋านะครับ ผู้ใดก็ตามที่ฝึกฝนเส้นทางวิถีนะครับผู้ใดที่ฝึกฝนยุทธนั้นมันคือการสาบานที่ไม่สามารถกลับคำได้หากผู้ใดก็ตามที่ไม่รักษาคำพูดนี้มันจะโดนลงโทษจากฟ้าดินและมันนั้นจะมีอันเป็นไป รีบพูดต่อในทันทีนะครับ ในฝั่งของจักรพรรดิทั้งห้าที่อยู่ที่นี่นั้นเขาก็ได้พูดขึ้นในทันใดว่า ในอนาคตอันสั้นนี้ถึงแม้ว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์เขาจะได้ส่งคนมาเพื่อแทนที่เหล่าจักรพรรดิและมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของตำแหน่งจักรพรรดิทั้งแปดจริงๆด้วยคำขอและด้วยข้อเสนอนี้นั้นเจ้าจั่วฟานเจ้านั้นจะไม่ถูกถอดถอนหรือเด้งออกจากตำแหน่งหมายความว่าตำแหน่งของเจ้านั้นมั่นคงเป็นอย่างมากพยักหน้าอย่างความพยักหน้าด้วยความจริงจังนะครับยานหลวงเรียบกวาดสายตามองคนอื่นๆและบัดนี้นางก็พูดอย่างหนักแน่นว่าและแน่นอน ด้วยข้อผูกมัดและด้วยข้อเสนอนี้มันนั้นเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเป็นอย่างมากกล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่าแม้ในอนาคตเราจะไม่เราจะไม่ได้เป็นจักรพรรดิทั้งแปดอีกต่อไปเจ้านั้นก็ยังมีอำนาจภายใต้ชื่อของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่หกและเจ้านั้นจะได้ครอบครองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าราชบริพาร อำนาจทหาร ตำแหน่งของเจ้านั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็รีบพยักหน้าและโน้มน้าวใจจั่วฟานโอ้อะไรกันล่ะไอ้ข้อเสนอที่ฟังดูน่าสนใจนั่น หลังจากได้ยินเช่นนั้นนะครับพวกเขาไม่รอช้าพยักหน้าและพูดขึ้นในทันทีว่าใช่แล้วข้อเสนอนี้นั้นแม้แต่เราทุกคนเองก็ยังอิจฉามันเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเป็นอย่างมากการได้เป็นเด็กการได้รู้จักและอยู่ภายใต้คำสั่ง อยู่ภายใต้อำนาจของภูเขาศักดิ์สิทธิ์นำซ้ำเจ้านั้นยังจะได้เป็นจักรพรรดิอีก หรือว่าเจ้าจะเลือกที่จะอยู่ภายใต้เจ้าเฉิงตลอดไปลองคิดดูดีๆนะจั่วฟานสิ่งนี้นั้นมันเป็นข้อเสนอที่ดีเยี่ยมขนาดไหนหากเจ้ายังคงอยู่ภายใต้เจ้าเฉิงในอนาคตนั้นมันก็จะไม่ต่างอะไรจากกระต่ายเจ้าเล่ห์ที่อยู่กับสุนัขจิ้งจอกที่ล่าเนื้ออย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากนั้นนะครับจั่วฟานเมื่อได้ยินข้อเสนอทั้งหมดเขาไม่รอช้านะครับได้เย้ยหยันอยู่ในใจ ดูสิไอ้พวกสหายเก่าเหล่านี้มันช่างเจาะมันช่างพูดเหลือเกินจั่วฟานนะครับเหยียดยันเหยียดหยามเย้ยหยันอยู่ในหัวใจของเขา เขาจั่วฟานนั้นรู้ดีว่าไอ้ข้อเสนอที่ฟังดูน่าสนใจและไอ้ข้อเสนอขายฝันที่เสนอมาทั้งหมดนั้นมันมันนั้นเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากเป็นอย่างมากเลยการที่ ข้อเสนอที่ดิบดีขนาดนี้ต่อให้เป็นจักรพรรดิตั้งแปดเองก็ยังไม่สามารถที่จะได้รับโปรโมชั่นนะครับหรือได้รับ ข้อเสนอมากมายขนาดนั้นจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครที่สามารถบรรลุข้อบรรลุเงื่อนไขที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ได้ท้ายสุดแล้วจักรพรรดิทั้งแปดเหล่านี้ดูเหมือนว่ามันสนใจเกี่ยวกับตำแหน่งของมันสินะพวกเขานั้นสืบทอดพลังท้ายสุดแล้วสิ่งเดียวที่พวกเขาหมายมั่นและจ้องมองมันก็คือยอดยอดเขาอย่างไม่ต้องสงสัย แล้วพวกเขานั้นจะสนใจสนใจชื่อเสียงปลอมในปัจจุบันได้อย่างไร ไอ้พวกคนแก่พวกนี้มันนั้นก็มีความฉลาดและก็เอาเรื่องนี่หว่าอย่างไรก็ตามนะครับจัวฟานเขามาวันนี้เขานั้นอยากที่จะได้ยินข้อเสนอนี้อยู่แล้วท้ายสุดแล้วไอ้พวกนี้นั้นมันต้องการหรือว่ายื่นข้อเสนอมามากเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเท่านั้นจัวฟานจึงได้เสแสร้งนะครับและทำแกล้งว่าแตะคางเพื่อคุ้นคิดเมื่อเวลาผ่านไปเขาไม่รอช้ารีบพูดด้วยรอยยิ้มในทันทีว่า โอเคงั้นเราจะเริ่มเมื่อไหร่กันดี เช่นนั้นแหละครับแค่จัวฟานของเราตอบตกลงบัดนี้นั้นทุกคนต่างก็ยิ้มมองหน้ากันและกันและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะด้วยความดีใจเอาละสิดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะสามารถมีโอกาสที่จะสังหารเจ้าเฉิงได้แล้วในวันนี้ สิ่งเดียวที่พวกเขาไม่เห็นนะครับนั่นก็คือมีรอยยิ้มที่เจ้าเล่ห์ปรากฏรอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏอยู่ที่มุมปากของจั่วฟานจากนั้นอาจารย์ก็ได้ตัดจบไปแบบละครไทยก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่ดีไม่บ่อยเนาะเนื่องจากติดเทศกาลลูกค้าค่อนข้างเยอะโอเคครับผิดพลาดประการใดยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวพี่เอกรินนะครับวันก่อนได้เป็นผู้โชคดีไปรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแจ้ง ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยเนาะส่วนน้องอลงกรณ์ดูเหมือนว่าจะเห็นผ่านๆแล้ววันก่อนมาคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวก็ส่ง ไลน์ มา ส่ง ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะครับ โอเคครับในตอนหน้าบอกได้เลยว่าสนุกและดุเดือดแน่นอนสี่จักรพรรดิโอ้โทษทีครับห้าจักรพรรดิ มันนั้นวางแผนที่จะสังหารเจ้าเฉิงไม่รู้เหมือนกันว่าหนึ่งต่อห้าเจ้าเฉิงของเราจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามกันในตอนหน้านะครับรู้ผลของการต่อสู้แน่นอนโอเคครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ